สามนาทีจับเวลาเริ่มเฮ้ยตายยัง
เริ่ม
อ่ะ
เริ่มจากใครก่อน
ถ้ามีพอหนึ่งข้อ อยากจะขออะไรกัน พอใกล้กาแฟแล้ว
ฟิล์ม
ขอให้มี
ฟิล์มจะปรารถนาในสิ่งที่ฟิล์มต้องการยังไงล่ะ
เฮ้ย อ้าวเขาถามว่าจะขออะไร
เงินสามสิบล้านถูกหวย
เฮ้ย
ให้ไหมถูกหวย
นี่คือสิ่งที่อยากขอ
ใช่ครับ
อ่า โฟกัสอะ ขออะไร
เอิ่ม
ขอไปยัง
ยังไม่ได้ขอ
อืม
ขอ ให้ครอบครัวมีความสุขอ่า
อ่ะตาฟิล์มถามครับ
ถ้าเกิดกัดไปบ้านร้างเนี่ย
บ้านหลังนั้นก็สะอาด
การคิดว่า ห้องที่การจะเข้าไปเนี่ยการจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ไปข้างหน้า
กัดโดน
ผีกินผีกิน
creeper creeper creeper
ผีกิน
เรียบร้อย
ระเบิด
เรียบร้อย
ฮะ
เล่นหนึ่งคะแนน
ฮะ
เล่นหนึ่งคะแนนนี่เล่นหนึ่งคะแนน
ผี
จริงปะ
ตื้อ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  มาตามพ่อ
ไม่เคยเล่นไม่ได้แล้วมันก็ต้องอยู่นิ่งๆ
ผมได้หนึ่งคิวหนึ่งแต้มนะครับ หลับไม่กี่คิวหรือเปล่าอันนี้ขอถามพ่อเลย
อ่ะ
คำถามสุดท้ายเลย
ขอถามพ่อ
เออไป
ตื้อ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  รู้คำแล้วแท้
อืมพ่อคิดว่าของพ่อเป็นคำว่าอะไรบนหัว
หนึ่งคะแน นชื่อเหรออ่ะ
พ่อคิดว่าคำบนหัวแปลว่าอะไรไอ้คำว่าอะไร
ไอ้จบแล้วนะ
โอ้คำว่า โอ้ไม่มีใครบอกเลยเมื่อกี้ไม่มีใครถามเลยนะ
เฮ้ยถามไปแล้วนะ
หนึ่งถามแล้ว
ข้าว
เออหิวเลยปะกินข้าวกัน
ถูกใกล้เคียงใกล้เคียง เพราะว่าห้องกินข้าว
ห้องโห
เออ